ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้พี่เมย์หรือว่าเมย์นั่นเอง จะมารีวิว เอ่อ นี่ค่ะ ถึงเวลาสะสมแสตมป์เซเว่นกันแล้ว เย้ พิเศษสุดๆเลยปีนี้ของเป็นคิตตี้ทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูรูปแบบแสตมป์กันก่อนนะคะ แสตมป์จะเป็น สามบาท หนึ่งบาท อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันทีละอย่างเลยเนาะ มาดูกันเลยค่ะ เย้ ค่ะ เราก็มาดูกันที่สมุดสะสมแสตมป์ก่อนเนาะ นี่ นี่ค่ะ แสตมป์เซเว่นนี่ค่ะ เป็นครั้งแรกที่เขารวมเอาเหล่าการ์ตูนไลน์กับพวกของคิตตี้ เมโลดี้ อะไรพวกนี้มารวมกันเนาะ นี่ค่ะ ก็จะมีรายละเอียดการจองเนาะ ระยะเวลาการสะสมก็เริ่มแจกแสตมป์วันนี้นะคะ วันที่พี่เมย์ถ่ายคลิปนี้ไว้นะคะ วันที่ ยี่สิบหก จนถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกาอ่ะ แล้วก็ใช้แสตมป์ได้จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาปีนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ซื้อสินค้าทุก ห้าสิบ บาทรับแสตมป์หนึ่งบาทหนึ่งดวง แล้วมันก็จะมีสินค้าที่ร่วมรายการนะคะ จัดหนักค่ะ แสตมป์ดวงละสามบาท นี่รูปคิตตี้ด้วยเห็นชัดไหมคะ อ่า อาจจะเบอร์เบอร์ไปหน่อยเดี๋ยวมาดูข้างในสมุดสะสมแสตมป์เนาะ ก็จะมีด้านสีเหลืองนี่ค่ะ เป็นด้านหนึ่งบาท แล้วก็ อีกด้านหนึ่งสีฟ้า เป็นที่ให้ติดดวงละสามบาทนะคะ อ่ะ สำหรับของที่เราจะสะสมกันแรกก็คือ นี่เนาะ อ่า นี่ค่ะ ตัวแรกก็จะเป็นกล่องข้าวอิ่มสะดวกนะคะ ใช้แสตมป์หกสิบเก้าบาทบวกกับเงินสดอีกหนึ่งบาทนะคะ เป็นกล่องข้าวสีแดงแบบนี้ อ่า แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นโต๊ะพับญี่ปุ่นสีฟ้าเนาะ โต๊ะพับญี่ปุ่นใช้แสตมป์สองร้อยหกสิบเก้าบาทบวกเงินหนึ่งบาท แล้วก็มีเก้าอี้พับได้นะคะ ใช้แสตมป์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทบวกเงินสดหนึ่งบาท และอันนี้นี่พี่เมย์ได้มากเลยชั้นเก็บของจุใจนะคะ ห้าร้อยแปดสิบเก้าบาทบวกกับเงินสดอีกหนึ่งบาท สำหรับของพรีเมียมสี่ชิ้นนี้เนาะ เขาจะให้ชุดนี้เขาจะให้แลกจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยา หรือจนกว่าของจะหมด นั่นแสดงว่าปีนี้เซเว่นเขาจะทำออกมาด้วยกันสองชุดนะคะ ก็คือเหมือนปีที่แล้วเนาะ ก็คือมีอยู่สองเซต เพราะฉะนั้น เราไม่ต้องรีบ ไม่ ไม่ต้องรีบแบบว่าใช้แสตมป์จนหมดเนาะ เพราะว่าอีกเซตหนึ่งมาเรายังไม่รู้ว่าสินค้าจะเป็นแบบไหนเนาะ ก็คือว่าถ้าเราได้ของที่เราต้องการแล้วแสตมป์ยังเหลือก็ยังไม่ต้องรีบใช้เนาะ เก็บไว้นะคะ ชุดนี้ใช้ได้ถึง ยี่สิบห้า กันยา เดี๋ยวเรา เดี๋ยวถ้าเกิดถึง เวลาที่เขา อ่าปล่อยสินค้าอีกตัวหนึ่งมา เดี๋ยวพี่เมย์เอามาให้ดูเนาะ อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่รูปแบบแสตมป์นะคะ นี่ค่ะ และนี่ก็คือแสตมป์นี่ค่ะ วันนี้วันแรกนะคะ พี่เมย์ได้มาแค่นี้ก่อนเนาะ ดวงละสามบาทได้มาสิบสี่เอ้ยสิบสองดวง แล้วก็ดวงละหนึ่งบาทได้มาด้วยกันห้าดวงมาดูแบบสามบาทก่อนเนาะนี่ค่ะ มันก็จะเป็นรูปของตัวการ์ตูนลายคิตตี้พวกเซนิโออะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็นี้ก็จะเป็นลายกับคิตตี้เมโลดี้กับเคโลรวมกันดวงละหนึ่งบาทนะคะอ่ะก็วันนี้เปิดให้สะสมเป็นวันแรกเนาะวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคม อ่ะ อ่าโอเคค่ะ เดี๋ยวถ้าสะสมแสตมป์แล้วได้ของแล้ว เดี๋ยวจะเอามารีวิวกันเนาะ อ่ารีบๆเลยค่ะสำหรับคนที่จะสะสมนะ เริ่มวันนี้แล้วนะคะค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ